เอาระวังโทรศัพท์นี่ลูก ไม่เป็น อ้าวเครื่องบิน
เดินไปดูหอนาฬิ
เสียงเครื่องบินไหน เอาแต่ตอนนี้ยังไม่มีไฟใช่ไหม
ตินทำไมมัน
รอก่อนรอให้คนนำทาง นำเดินนำหน้า
ต้องเข้าไปลานตรงนี้แน่เลย
เออ อ่าเชิญเดินนำ ด้วยครับ
เอารถมานะลูก
เฮ้ยระวัง
ไปตรงกลางนั่นแหละ
อ๋อเราไปได้แล้วครับ
ไปได้ค่ะถ่ายรูปได้
อ่ะ
เอาลูกเหมือนลูกมันเนี่ย
มา เอาลงมา ลูกจะข้ามนะ
เดี๋ยวโทรศัพท์หลุดมือ
อะตอมมานี่เร็วอะตอมเร็วหนีหนีอะตอมไปดิ ไม่อย่างวะลูก
อะไรลูกจะข้ามไปลูกปะ
อุ้มเอาลูกเลยข้ามถนน
เราจะข้ามไปโน่นไปลงมาคนเก่งนะ
ไม่อะ
ไม่เราจะข้าม
ข้ามด้วยอ่ะ
ไปก็ข้ามไปด้วยกันนี่แหละลูก
แล้วก็ข้ามเอง
ไดโนบอทเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอุ้มอุ้มก่อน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 
ไม่รถมันเยอะลูกรถมันเยอะลูกลูกครับรถมันเยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถึงแล้วพ่อจะวาง
เดี๋ยวโดนรถชน
เออเดี๋ยวพ่อจะให้ลงมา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 
นะ นะเดี๋ยวโดนรถชนนะ
จะลง
มามา มามามา
วิ่งวิ่งวิ่ง
เลยไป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 เลย
มามามา
เร็วๆต้องวิ่งนะ
ไปเลย
ไม่ได้นะ
อ่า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 
นี่เข้าไปนี่เดินเข้าไปตรงนี้
ดูฝั่งนั้นเด้อดูลูกฝั่งนั้นเด้อ เออ
น้องว่าน้องอยากถ่ายรูปอ่ะ
เออ มาตรงนี้ปลอดภัยแล้ว
เพียงยืนตรงนั้นแล้วน้องก็ถ่ายรูปให้พี่เล็กนะถ่ายไหม
ทำไมไม่เปลี่ยนสีอ่ะ
ถ่ายไหมลูก ทำไหมแม่ทำให้
เลย
อ๋อระบบเซ็นเซอร์ไม่ทำงาน
เล่นกันแล้ว
อ้าวคน
ไปเอากล้องกล้องของกล้องก็ได้นี่
เล่น
ก่อนหนึ่ง สอง
เป็นกล้องกล้องอย่างนี้เนี่ยได้รับเป็นกล้องกล้องอย่างนี้ ได้เรา
อ่ะโอเค
กล้องโทรศัพท์นะ
นี่ลูกนี่
อ่ะมานี่พี่เพียงเดี๋ยวลินถ่ายให้
แปลงร่างเป็น
ครับ โอ้ใครมาตุ้มตุ้มอยู่นี่นี่ฮะ ลูกเอาตามดูโน่นน่ะอะไรน่ะ น่าอะไร โอ้อัดตุ้มอย่างเดียวเลย นี่หอนาฬิกาอย่างสวยเลยครับ
บ้านเราก็เป็นนาฬิกาธรรมดาเนาะ
อ่านี่
แต่อันนี้เป็นนาฬิกาแบบของอาจารย์เฉลิมชัยนะ
เออ นี่
เป็นเทนเป็นเทนมายืนนี่ยอด
เป็นไง
เทนไม่ทันสวย
เอาไปยืนตรงนั้น
เดี๋ยวหน้ามาเดี๋ยวหน้ามา
หนึ่งสองสาม โอ้โหรถเก๋ง อาตามอาเจิด อ่าโอเค สวยแล้วสวยแล้ว